ในส่วนของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านคำป่าหวายหมู่ที่ 11 ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ในการลงพื้นที่ให้ความรู้ส่งเสริมกระบวนการดำเนินงานของโครงการนั้น พัฒนากรได้มีบทบาทมาส่งเสริมในการให้ความรู้ กระบวนการในการให้ความรู้แก่คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน รวมถึงการอบรมให้ความรู้ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน
ครับผมก็ได้ยืมเงินจากกองทุนมา 10,000 บาทนะครับแต่ปีพ.ศ. 2565ครับ ก็ได้มานำทำตามโครงการนะครับซื้อปุ๋ย ซื้อพันธุ์นะครับ จ้างค่าแรงงานนะครับใช้จ่ายในครัวเรือนแหน่
รายได้จากการยืมเงิน10,000มานะครับผมเฮ็ดมาก็เพียงว่าครอบครัวผมดีขึ้นหลาย ดีขึ้นเพราะอยากเพราะกินนะครับมันก็เป็นการว่า พอเพียงกับครอบครัวของผมอยู่นะครับ รายได้ตัวนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับ
ผมจะขอขอบคุณ ที่มีโครงการกขคจ จากกรมการพัฒนาชุมชนครับ ขอบคุณครับ
เพื่อให้การดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นไปได้ตามแนวทางการดำเนินงานที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด จังหวัดกาฬสินธุ์จึงได้จัดทำโครงการสนับสนุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนต้นแบบ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกองทุนอื่น ๆ ในจังหวัดต่อไป